ยินดีต้อนรับสู่ Motor crest สถานที่สำหรับเครื่องจักรสงคราม เทคโนโลยีทางการทหารและอำนาจการยิงที่หยุดไม่อยู่วันนี้เราจะพาคุณเจาะลึกไปที่อาวุธทรงพลัง คล่องตัวและพร้อมรบอย่าง SH สิบห้า Howitzer เคลื่อนที่ด้วยตัวเองจากจีนที่เปลี่ยนเกมสงครามภาคพื้นดินสมัยใหม่ ภาพสโลโมชันของ SH สิบห้า ยิงกระสุนเคลื่อนที่ผ่านทะเลทรายและภูมิประเทศขรุขระ ตัดไปที่นิทรรศการอาวุธของจีน ในโลกที่การเคลื่อนไหวและความแม่นยำของปืนใหญ่นั้นเป็นตัวกำหนดความเร็วของสงครามภาคพื้นดิน SH สิบห้า ไม่ได้แค่เข้าสู่สนามรบแต่มันเปลี่ยนนิยามของสนามรบนั้น แผนผัง SH สิบห้า แบบกราฟิกเน้นปืน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ฐานรถบรรทุกระบบบรรจุกระสุน พัฒนาโดย NORINCO ของจีน SH สิบห้า เป็นปืนใหญ่อัตราจรล้อเลื่อนขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ติดตั้งบนโครงรถบรรทุก หกคูณหก ทันสมัยเคลื่อนที่เร็วและออกแบบมาสำหรับประเทศที่ต้องการปืนใหญ่ที่นำไปใช้งานได้รวดเร็ว พร้อมอำนาจการยิงที่รุนแรง เปรียบเทียบกับปืนใหญ่ลากจูงรุ่นเก่า ตัดไปที่ SH สิบห้า ยิงหลายรอบติดกัน ปืนใหญ่ลากจูงต้องใช้เวลานานในการติดตั้งและเคลื่อนย้าย แต่ SH สิบห้า สามารถยิงและเคลื่อนที่ออกจากพื้นที่ได้ในไม่กี่นาที เหมาะอย่างยิ่งสำหรับยุทธวิธีแบบ ยิงแล้วถอย ฟุตเทจความเร็วสูงของ SH สิบห้า ยิง ควัน ปลอกกระสุนหล่น ระบบบรรจุกระสุน มันยิงกระสุนมาตรฐาน NATO ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร และสามารถยิงได้ไกลถึง ห้าสิบสาม กิโลเมตร ด้วยกระสุนเสริมแรงนี่ไม่ใช่แค่ไกลธรรมดาแต่เป็นการเปลี่ยนกฎของสนามรบ กราฟแสดงระยะยิงของ SH สิบห้า เปรียบเทียบกับ เอ็ม เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด และ CAESAR มันสามารถเทียบชั้นกับระบบตะวันตกอย่าง CAESAR ของฝรั่งเศสหรือ เอ็ม เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ของสหรัฐอเมริกาได้ในราคาที่ต่ำกว่านั่นเป็นเหตุผลที่มันถูกใช้งานแล้วในประเทศอื่น เช่นปากีสถานซึ่งกำลังพลิกโฉมการคำนวณทางยุทธศาสตร์ตามแนวชายแดน ฟุตเทจของ SH สิบห้า ปากีสถานระหว่างสวนสนามและซ้อมรบ ปากีสถานเป็นหนึ่งในผู้ซื้อรายแรก เพราะมันเหมาะกับการรบในพื้นที่ภูเขา ด้วยความคล่องตัวสูงและระบบควบคุมการยิงอัตโนมัติ มันจึงเหมาะกับภารกิจที่ต้องใช้ความเร็วและความแม่นยำมากกว่าพลังทำลายล้าง สาธิตระบบควบคุมยิงดิจิทัลการเล็งอัตโนมัติและการบรรจุกระสุน รถคันนี้มาพร้อมระบบนำทาง จี พี เอส ระบบควบคุมยิงดิจิทัลและการเล็งอัตโนมัติทำให้ได้เป้าหมายอย่างรวดเร็วและแม่นยำ นี่ไม่ใช่แค่พลังแต่มันคือพลังอัจฉริยะ ภายในห้องคนขับและห้องยิงแสดงหน้าจอ เอช ยู ดี และระบบบรรจุกึ่งอัตโนมัติ ใช้ลูกเรือเพียง ห้า คนระบบบรรจุกึ่งอัตโนมัติทำให้ใช้เวลาน้อยลงเมื่อยิง นั่นหมายถึงความอยู่รอดสูงขึ้น เพราะสามารถเคลื่อนย้ายได้ก่อนถูกโต้กลับ แผนที่เคลื่อนไหวแสดงการเคลื่อนพลของ SH สิบห้า ผ่านทะเลทรายภูเขาและถนนหลวง ด้วยดีไซน์แบบล้อเลื่อน SH สิบห้า วิ่งได้ถึง เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนนั่นหมายถึงมันสามารถเคลื่อนไปยังแนวหน้าใหม่ได้เองโดยไม่ต้องใช้รถพ่วง เปรียบเทียบ SH สิบห้า กับปืนใหญ่สายพานที่ติดลมหรือเคลื่อนย้ายยาก แม้ระบบสายพานจะมีเกราะป้องกันแต่แลกมาด้วยความเร็วและความคล่องตัว SH สิบห้า เลือกเล่นในเกมที่ต่างออกไปแอลมันชนะด้วยความเร็วระยะยิงและความแม่นยำ ฟุตเทจ SH สิบห้า ในงานแสดงอาวุธโลกมีเจ้าหน้าที่ต่างชาติเข้ามาสนใจ ระบบนี้ไม่ใช่แค่สำหรับการป้องกันประเทศ แต่มันเป็นสินค้าสำหรับตลาดอาวุธโลก ประเทศที่ต้องการปืนใหญ่ที่คุ้มค่าราคาแต่ได้ประสิทธิภาพสูง ต่างจับตาดู SH สิบห้า อย่างใกล้ชิด ช็อต slow motion ของ SH สิบห้า ยิงในตอนพระอาทิตย์ตก อนาคตของปืนใหญ่อยู่ที่ความคล่องตัว ความแม่นยำและการอยู่รอด และนั่นคือสิ่งที่ SH สิบห้า มีครบ มันมาไม่ใช่เสียงกระซิบแต่มาพร้อมเสียงคำรามของกระสุน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร มอนทาจอฉาก SH สิบห้า ยิงเคลื่อนที่บรรจุกระสุนจบด้วยโลโก้มอเตอร์ CREST มีแสงไฟระเบิด ขอบคุณที่รับชมมอเตอร์ CREST ถ้าคุณชอบเครื่องจักรที่เคลื่อนที่ ยิงและครองสนามรบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเพราะนี่แค่จุดเริ่มต้น